สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับ FC ทุกท่านเข้ามาช่องของ บ่าวอุบลพารวยครับวันนี้ก็มาพูดมาคุยกันหน่อยนะครับวันนี้ผมจะขอแนะนำ สูตร เด็ดของผม4สูตรด้วยกันนะครับซึ่ง ผมจะยังไม่แนะนำให้ FC เอาไป ทำกระทำชำเราอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับเนื่องจากว่าสูตรนี้ผมเพิ่งได้มานะครับแล้วก็จะโพสต์ให้ FC ดูว่า แต่ละสูตรมันจะเข้าไหมนะครับ ที่ทำขึ้นมาก็เพราะว่าอยากจะทดสอบดูว่างวดวันที่ 24 เนาะวันที่ 24 มันจะเข้าหรือเปล่านะครับสำหรับสูตร 1 2 3 4 นะครับผมได้มา 4 สูตรแล้วก็ ผมมาตั้งชื่อเป็นชื่อ สูตรมังกรทองแล้วก็ สูตรแรกนะครับชื่อมังกรทองครับสำหรับตัวเลขก็นี่เลยนะครับสูตรก็ วิธีการทำผมไม่เอาให้แล้วกันเพราะว่ามันจะเป็นการเยอะแยะนะครับ เอาให้ไป FC ก็ไม่ทำอยู่แล้วก็เพราะว่าก็ต้องมาถามตัวเลขกับผมเหมือนเดิมนะครับเอาเพราะฉะนั้นผมจะทำให้ดูเป็นงวดเป็นงวดเป็นงวดไปก็แล้วกันเนาะ ผมจะให้ดูว่าทั้ง4สูตรนี่สูตรไหนจะเข้าจะทำงานดีกว่ากันนะครับเนาะ สูตรแรก สูตรมังกรทองครับเป็นสูตรลาวพัฒนาใน ตั้งแต่โบราณนะครับที่ทำสืบทอดกันมาแล้วก็ มันมีเข้าแม่นยำ ก็ อยู่เรื่อยมานะครับมันมีการเข้าอยู่แบบแม่นยำอยู่ต่อเนื่องจนแบบว่าทิ้งก็ไม่ได้ก็ต้องเก็บไว้ใช้เผื่องวดนี้ไม่มางวดหน้ามาอย่างเงี้ยนะมันก็มีบางทีก็เข้ากันติดๆนะครับอ่ะ โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันแล้วกันครับ ผมให้ดูไปเลยครับชุดสูตรมังกรทองมีตัวเลขอะไรบ้างครับ สูตรมังกรทองมีตัวเลข8 9 2 5 7นะครับ ผมนำตัวเลขจากงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วก็คือตัวเลขก็คือ9106เนาะลาวพัฒนา9106แล้วก็เอามาทำเป็นตัวเลขก็จะได้8 9 2 5 7ตัวเลขที่ขยายก็คือนี่เลยครับ ก็8 9 8 2 8 5 8 7 9 8 2 8 5 8นะครับโอ้โหหลายตัวเยอะเหมือนกันนะครับแต่ถ้ายังไงก็ยังไม่ได้ฟันธงนะครับอ่ะสูตรที่2ชื่อสูตรว่ามังกรเขียว มังกรเขียวนะครับสำหรับสูตรมังกรเขียวก็ จะมีวิธีการคิดวิธีการ บวกลบคูณหารแตกต่างกันไปนะครับก็จะตัวเลขที่ได้ก็คือ8603ครับ8603นี่เลยครับ8603แล้วก็ตัวเลขที่ได้ก็คือ ก็มี8 8เหมือนกันครับ8 6 8 6 8 8 0 8 3 8โอ้โหเยอะแยะเหมือนกันครับ อ่ะตัวเลขก็จะต่างกันตรงที่ ชุดนี้มี0แล้วก็มี3เข้ามานะครับ ต่างกันไปครับ FC ครับ สูตร ที่3ครับสูตรที่3ก็คือนี่เลยครับมังกรเงินครับมังกรเงินตัวเลขที่ได้ก็คือ4602ครับ FC ครับ สูตรที่3นี่แม่นนะครับสูตรที่3นี่ผมคำนวณดูแล้วโอ้รู้สึกว่า เข้าเยอะอยู่นะฮะ นี่ครับตัวเลขที่ได้มาก็ตามนี้เลยนะครับ ส่วนสูตร ที่4ครับ สูตรที่4ก็คือมังกรแดงครับ FC ครับ ชื่อสูตรว่ามังกรแดงนะครับ ฝากให้ FC ครับไปดูครับเปรียบเทียบกันดูระหว่างสูตร มังกรทองมังกรเขียวมังกรเงินมังกรแดงนะครับสูตรไหนจะเฮงจะปังนะครับ FC ครับ ผมยังไม่ได้ฟันธงยังไม่ได้ให้ FC นำไปใช้ กระทำการอย่างไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็เอามาให้ดูกันนะครับวิเคราะห์พิจารณาผมกำลังรวบรวมหาสูตรที่แบบว่ามันน่าจะเข้าก็เอามาทำไว้แล้วก็จะเปรียบเทียบถ้าสูตรไหนมันดีผมถึงจะเอามาบอก FC ก็แล้วกันนะครับ <laughs> สี่สูตรบอกไปเลยนะครับมังกรแดงมังกรเงินมังกรทองมังกรเขียว ขอให้ FC จงเฮงๆปังๆนะครับกดติดตามไว้นะครับ กดติดตามไว้เลยครับถ้ามีทีเด็ดก็จะปล่อยให้ท่านได้ดูกันเลยทีเดียวนะครับส่งถึงบ้านกันเลยเนาะ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามสำหรับการรับชมในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับ